ครับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ มาทำการเปลี่ยนวิทยุด้านหน้านะฮะ ติดตั้ง tvเพดาน แล้วก็ใส่ลำโพงด้านหลังนะฮะใส่แอม1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำโพงที่ด้านแผงหลังกันก่อนนะฮะ นี่นะครับของเดิมจะไม่มีลำโพงนะครับ เราก็เจาะใส่เข้าไปนะฮะ เป็นลำโพงยี่ห้อ Alpine นะครับ รุ่น SS65 นะฮะ จะเหมือนคันที่ใส่คลิปที่56อะครับ จะใส่เหมือนกัน ส่วนคันนี้จะต่างตรง คันนี้จะใส่เป็น tvเพดานนะครับขนาด13นิ้ว นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นทีวีขนาด 13.3 นิ้วนะฮะ ส่วนแอมนะครับ เราจะไว้ใต้เก้าอี้ด้านซ้ายนะฮะ นี่นะครับ เป็นแอม Kenwood นะครับ รุ่น X302-4 นะฮะเป็นแอม4 Channel นะครับ ส่วนตัววิทยุนะฮะ คันนี้ใส่เป็น Pioneer นะครับ DMHZS 9350BT นะครับ ฟังก์ชันกล้องรอบคันก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ